สวัสดีครับพบกับหงแดงอีกครั้งบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน เป็นเรื่องของมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆประกบคู่โดยโปรโมเตอร์มหาชนชุนเกียรติเพชร วันนี้มาพร้อมกับบทวิเคราะห์ที่เข้มข้นสามฟอร์มล่าสุดอาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้ พร้อมเรทราคาต่อรองเบื้องต้น เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ทั้งสี่คู่มีใครกันบ้างไปเลยครับ คู่หนึ่งเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรเจอกับเพชรวิชัยชออาจารบุญพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คู่สองชิงแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ช่องเจ็ดเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด เจอแก้วนาคาอบจนครพนมหรือเดวิดมอทัศนัยส่วนคู่สามทองพูนสจเล็กเมืองนนท์เจอกับฤทธิ์นาคาอบจนครพนม หรือโรเบิร์ตสธนบวรหนึ่งร้อยสิบหกคู่สี่เพชรดำเพชรเกียรติเพชรวันนี้พบกับแป๋งนกเขากมสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ก่อนเข้าบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีหงแดงฝากคอลัมน์ใหม่แกะกล่อง ชี้มวยเด็ด ชี้มวยเด็ดเนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีที่เจาะลึก ครอบคลุมรอบด้าน เน้นผลแพ้ชนะ เอฟ ซี สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการต่อสู้ได้เลย พิมพ์ชี้มวยเด็ดโดยหงแดง ท่านก็จะได้ข้อมูลที่รอบด้าน ครอบคลุมที่สุดของมวยไทยเจ็ดสี ไปเลยครับมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้คู่หนึ่ง เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรเจอกับเพชรวิชัยชออาจารบุญพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เพชรวิเศษเนี่ยยี่สิบจากสารคามขณะที่เพชรวิชัยสิบเก้าจากนครศรีธรรมราช สามฟอร์มล่าสุดของเพชรวิเศษ ชนะน็อกยกสามเพชรบัวขาวช่องจอมพลาซ่า แพ้คะแนนเพชรพิจิตรเกียรติจำรูนสุดท้าย ชนะคะแนนเพชรพลังชัยบ้างกอกอะไรยนต์ สามฟอร์มล่าสุดของเพชรวิชัย ชนะคะแนนเอ็กซ่าสอจารุวรรณ ชนะคะแนนมรกตแดงสอเดชพันธ์ สุดท้ายแพ้ช่างทองเอ็มยูเด่น เพชรวิเศษเนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่องถนัดขวา วงนอกเนี่ยเตะขวาต่อยขวาขณะที่วงในขวางหน้าแทงทำได้ดีเยี่ยม ส่วนเพชรวิชัยเนี่ย มวยขวาเหมือนกันนะเข่าในอาชีพวงนอกแข้งขวา ขณะที่วงในถือว่าเป็นจุดแข็ง มวยคู่นี้จังหวะฝีมือเจอเข่าใน หงแดงชอบไปที่มวยจังหวะฝีมือนะ วันนี้เพชรวิเศษไม่มีเล่นเข่าในพริ้วนะถีบทำลายจังหวะวางแข้งขวา วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรวิชัย ชออาจารบุญได้แบบสนุก เลทเปิดนะ เพชรวิเศษต่อสิบเก้า ไปที่คู่สอง คู่สองชิงแชมป์ร้อยห้าปอนด์ช่องเจ็ด เพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดเจอแก้วนาคาอบจนครพนมหรือเดวิดมอทัศนัย เพชรฤทธิ์เนี่ยสิบเจ็ดจากบุรีรัมย์ ขณะที่เดวิดมอทัศนัยเนี่ยยี่สิบจากนาว่านครพนม สามฟอร์มล่าสุดของเพชรฤทธิ์ชนะคะแนนสภาเพชรสิงห์สมัย ชนะคะแนนคมเพชรศูนย์กีฬาห้วยต้ม สุดท้ายชนะคะแนนพุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ด สามฟอร์มล่าสุดวินเนอร์เรียบ ส่วนเดวิดมอทัศนัย หรือแก้วนาคาอบจนครพนม แพ้น็อกยกสี่ซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกล แชมป์เหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติพิกัดน้ำหนักสี่สิบแปด ชนะคะแนนเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตร มวยคู่นี้ เพชรฤทธิ์เนี่ย ซ้อมอยู่ที่ค่าย ลูกมะขามหวานของพี่เปี้ยว ขณะที่แก้วนาคาซ้อมอยู่มอทัศนัย ที่จังหวัดนครพนม เพชรฤทธิ์เข่าในเหนียวแน่นวงนอกเนี่ยเตะขวาต่อยขวาจุดแข็งคือเข่าใน ขณะที่แก้วนาคาเนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่องถนัดขวานะวงนอกเตะขวาต่อยขวาหมัดขวาออกได้คม เป็นมวยหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีรอบจัด วันนี้เข่าในเจอจังหวะฝีมือ มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่เพชรฤทธิ์ ฟอร์มสด สรีระดี วันนี้จะเบียดเฉือนชนะนักชกรุ่นพี่ แก้วนาคาอบจนครพนมได้แบบสนุก ที่สำคัญ แก้วนาคาเนี่ย เป็นมวยแพ้เข่า เรทเปิดนะเพชรฤทธิ์ต่อ สิบเก้า เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณา ดูโฆษณาหงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปที่คู่สาม คู่สามทองพูนสจเล็กเมืองนนท์เจอกับนี่เลยฤทธินาคา อบจนครพนมหรือโรเบิร์ตสธนบวรร้อยสิบหก ทองพูนเนี่ยยี่สิบห้าจากสารคามขณะที่โรเบิร์ตยี่สิบสองจากอุบล สามฟอร์มล่าสุดของทองพูนแพ้คะแนนนะรักเอราวัณ แพ้คะแนนจอร์จพรัญชัยสุดท้ายชนะคะแนนกฤษณชัยรองสมัครอบจอุดร ส่วนโรเบิร์ตเนี่ยแพ้น็อกยกสี่โชควิทยาโชติบางแสน ชนะน็อกยกสี่ดีเซลเล็กมอใจรมเพื่อน สุดท้าย ชนะน็อกยกสามเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ด ทองพูนเนี่ยมวยขวา เข่าในอาชีพบูล้างผลาญแกร่งทั่วแผ่น ขณะที่ ฤทธิ์นาคาจังหวะฝีมือครบเครื่องมวยขวานะเตะขวาต่อยขวา หลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีเยี่ยม มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่ หนักหน่วงรุนแรง ทองพูนสจเล็กเมืองนนท์ วันนี้นะแกร่งทั่วแผ่น จะเบียดเฉือนชนะนักมวยอาวุธดี เตะขวาต่อยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องอย่างฤทธิ์นาคาอบจนครพนมได้แบบสนุก เรท ทองพูนต่อรอง ไปที่คู่สี่ คู่สี่น่าสนใจมากเพชรดำเพชรเกียรติเพชรเจอกับแป๋งนกเขากมสิบเอ็ด ร้อยสามสิบสองใหญ่สุดในรายการ เพชรดำเนี่ยยี่สิบหกจากบุรีรัมย์ขณะที่แป๋งเนี่ยยี่สิบห้าจากตรัง เพชรดำสามฟอร์มล่าสุดแพ้น็อกวรพลเกียรติชัชนัน ชนะคะแนนก้องเกียรติทอพานสี่สิบเก้าชนะคะแนนมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์ แป๋งนกเขากมสิบเอ็ดสามฟอร์มล่าสุด แพ้น็อกยกสี่ฝนพันล้างพีเคแสนชัยมวยไทยยิม แพ้คะแนนสกุลชัย ปบวรเดชสุดท้ายชนะคะแนนสกุลชัยปวรเดช เพชรดำมวยขวาซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรภายใต้การดูแลของพี่เขียบเกียรติเพชร วงนอกเนี่ยเตะขวาต่อยขวาวงในขวางหน้าแทง หมัดขวานี่ออกได้คมเป็นมวยมีนาทีทอง ส่วนแป๋งนกเขากมสิบเอ็ดซ้อมอยู่กับพี่เปี้ยวลูกมะขามหวาน เป็นมวยครบเครื่องเหมือนกันนะนอกเตะขวาต่อยขวาวงในเนี่ยถือว่าเป็นจุดแข็งที่สำคัญเป็นมวยสรีระดี วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรดำเพชรดำเนี่ยเป็นมวยมีนาทีทองนะวันนี้เบียดบทคุณทีผมทีคุณทีผมผมที มองว่าแกร่งทั่วแผ่นจะเบียดเฉือนชนะแป๋งนกเขากมสิบเอ็ดได้แบบสนุก เลดเพชรดำต่อ สามสอง เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หรือต้องการข้อมูลมวยอัปเดตล่าสุด ข้อมูลมวยรอบด้านชี้มวยเด็ด ชี้มวยเด็ด เอฟ ซี สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการต่อสู้ได้จริง เป็นข้อมูลมวยที่เน้นผลแพ้ชนะ พิมพ์ชี้มวยเด็ดโดยหงแดง ท่านก็จะได้ข้อมูลมวย ที่ตรงไปตรงมามากที่สุด มาดูมวยรักมวยชอบชอบที่หนึ่งชอบไปที่เพชรดำเพชรเกียรติเพชร วันนี้แกร่งทั่วแผ่นจะเบียดเฉือนชนะ แป๋งนกเขากมสิบเอ็ดได้แบบสนุก เลดเพชรดำต่อ สามสอง ชอบที่สองชี้ชัดไปที่เพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ด วันนี้ฟอร์มสดปลิจากขั้วจะเบียดเฉือนชนะ แก้วนาคาอบจนครพนมคว้าแชมป์มวยช่องเจ็ดร้อยห้าปอนด์ไปครองได้อย่างสมภาคภูมิ ส่วนชอบที่สามชี้ชัดไปที่เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชร วันนี้มองว่าหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีกว่าจะเบียดเฉือนชนะเพชรวิชัย ได้แบบสนุกเลทเปิดเพชรวิเศษต่อสิบเก้า ส่วนชอบสุดท้ายชี้ชัดไปที่ทองพูน วันนี้แกร่งทั่วแผ่นจะเบียดเฉือนชนะโรเบิร์ตสธนบวร หรือฤทธินาคาอบจนครพนมได้แบบสนุก นี่คือมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน วันนี้เวลาหมดก่อนจากการขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้โควิด อยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะวันนี้เวลาหมดสวัสดีครับ